อาจารย์ครับวันนี้เรานำเสนออะไรครับ
ครับผมฝั่งนี้นะครับเรียกว่าสร้อยข้อมือหินเบริลนะครับประกอบไปด้วยปีเซียอะความารีนมาดากัสการ์ rose quartz และหินคาลไซต์ ส่วนฝั่งด้านอยู่กับผมเนี่ยนะครับเรียกว่าสร้อยข้อมือหินแบล็คโฮลประกอบไปด้วยปีเซียนิน
อืม
moonstone และลาบราดอไรต์ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เพียง 2,450 บาทต่อเส้น
เพียง 2,450 บาทต่อเส้นนะครับแล้วถ้ารับเป็นคู่
ใช่ครับ ถ้ารับเป็นคู่ 4,900 บาทแต่เราจะมอบสร้อยข้อมือหินพลังหยินหยาง ให้กับทุกคนติดไปด้วย
ครับผมแล้วนี่อะไรครับ
นี่คือแพ็กเกจจิ้งที่คุณจะได้รับต่อ1เซตนะครับ1ชุด
ครับ
พอเปิดถุงออกมาเนี่ยข้างในนะครับจะมีสร้อยข้อมือหินตามที่คุณสั่งไม่ว่าจะเป็นเบริลหรือจะเป็นแบล็คโฮล
อืม
นี่นะครับแล้วที่อยู่ในถุงนี้ก็คือจะเป็นยางเอาไว้สำหรับร้อยพร้อมลูก
อืม
หินมาดากัสการ์ rose quartz 1 เม็ดพร้อมตัวนำเวลาที่คุณไปร้อยสำหรับคนที่ไปใส่แล้วปุ๊บหลวม
ครับ
สำหรับคนที่เอาไปใส่แล้วปุ๊บครับ
ครับไป
เอาไปแก้ได้และอย่าลืมติดตามวิธีการร้อยหินและมัดหิน อาจารย์จะสอนเอาไว้ให้นะครับไม่ต้องกลัวใส่ไม่ได้
เท่า นั้นยังไม่พอนะครับถุงนี้นะครับแพคเกจจิ้งของเราอย่าทิ้งนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็ผ่านพิธีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปใช้เสริมฮวงจุ้ยแขวนตรงบริเวณตำแหน่งประตูบ้านของคุณนะครับ
อืม
เราจะเห็นด้านหน้าอ่านว่าฮกนำโชคด้านหลังภาษาจีนตัวนี้อ่านว่าเป็นอันแปลว่าปลอดภัยหรือแคล้วคลาดนั่นเอง
เพราะฉะนั้นก็ใช้งานได้หมดเลยนะครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้อีกทีนะครับนี่คือหินเบริลนี่คือ black hole ราคาเพียงเส้นละ 2,450 บาทถ้าซื้อคู่
2,450 รับ สร้อยข้อมือหินหยินหยางทันที1เส้นนะครับ รับประกันหินเกรดพรีเมียมแท้ทุกเม็ด
ครับผ่านพิธี
การสลายพลังงานด้านลบตามขั้นตอน3แบบด้วยกันนะครับได้หินมงคลที่ใสสะอาดพร้อมที่จะเชื่อมพลังจิตวิญญาณกับผู้ที่สวมใส่
สนใจแล้วใช่ไหมครับ ติดต่อมาครับ